คือหล่อนดูหน้าฉันด้วยนะว่าฉันมองบอล เห็นไหม ฉันก็พูดเป็นล้านรอบแล้วฉันจะต้องบอกอะไรอีกว่า สิ่งที่ฉันนำเสนอมันไม่ใช้ความเข้าใจ ถ้าคุณเข้าใจเราเข้าใจเธอเข้าใจเข้าใจป่ะเข้าใจป่ะรู้เรื่องป่ะ ไม่ใช่ มันไม่ได้ใช้ความเข้าใจ มันไม่ได้ใช้ความรู้เรื่อง มันไม่ได้ใช้ว่า get ไม่ get เห็นไม่เห็น ได้ยินไม่ได้ยินมันประเสียนกับประแส และก็พูดตลอดว่าแจ่วฮ้อนเนี่ยมันคือของสามสิ่งในที่เดียวจริงแล้วมันสี่สิ่ง จริงแล้วสิ่งที่สี่มันไม่มีตัวตนไม่มีอยู่จริงจับต้องไม่ได้ ไอ้สามสิ่งก็บอกแล้วว่าไอ้แจ่วฮ้อนมันคือตัวเราอยู่แล้ว คอรสอนมันก็อยู่ในแจ่วฮ้อน ก็แสดงว่ามันซ่อนอยู่ในตัวเรา ไอ้สิ่งที่มันซ่อนอยู่เนี่ยแหละครับ มันก็คือแจ่วฮ้อนถามว่าอุปมาดังเช่นว่า เวลาถามว่าเวลาเราคลี่ ผลลัพธ์ของแจ่วฮ้อนเท่ากับครีฉีแล้วทรชใช่ไหมฮะไม่ใช่ตดไม่ใช่ขี้ไม่ได้ฉี่นะ ครี ครี ชรีทรด ของสามสิ่ง มันออกมาจากที่เดียวกันได้ยังไง ถามว่าเวลาที่เราครีอ่ะมีทรดไหมมีบุญไหมบุญบุญ แล้วถามบางทีแล้วก็มีฉีปลดปิดกระปิดกระปอยไหมนั่นแหละ ถามว่ามันต้องเข้าใจปะ มันติดตัวเรามาตั้งแต่เราอะไรเราขับถ่ายอ่ะเราขรีฉีทรดอ่ะนึกออกปะ เพราะฉะนั้นกระบวนการแจ่วฮ้อนไม่จำเป็นต้องเข้าใจพูดเป็นล้านรอบก็บอกว่าไม่ต้องเข้าใจมันไม่ต้องไปเก็ตมันไม่ต้องไปเรียนรู้มัน ไม่ต้องไปตำแหรไม่ครูบาไม่ใช่เขาเล่าวัน นึกออกปะ ไม่ต้องมีสอบไม่มีมสไม่มีมผไม่มีผ่านไม่มีถูกไม่มีผิด นึกออกไหม มันรู้ได้ผ่านตัวเราและมีแต่เราเท่านั้นจะรู้ พิธีธรรมบอกไปยังไงก็ไม่มีทางใช่เป็นเท็จครับ อย่าฉลาดน้อยกับพิธีธรรม เพราะสิ่งที่พูดมาเนี่ยมันเกินกว่าความอะไรอ่ะ มันเกินกว่าความฉลาดน้อยแล้วกัน แล้วมันก็ไม่ใช่ฉลาดมากด้วย มันเกินกว่าถ้ามันเล็กมันก็เล็กกว่าเล็กที่สุดจนหาที่สุดไม่ได้ถ้ามันยิ่งใหญ่กว่ามันก็ยิ่งใหญ่จนหาที่สุดไม่ได้เช่นเดียวกันแต่มันซ่อนอยู่ในตัวเราทั้งคู่ ฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากเอาไว้ให้เราไม่เข้าใจกันฝากเอาไว้ให้เราไม่ต้องปฏิสัมพันธ์ทั้งทางตรงและทางอ้อมโลกใบนี้จะได้น่าอยู่จะหรือไม่ ลืมอีกแล้วฝากไว้ให้งงร่วมกัน คอรสอน ชัดเจนนะ เจียนพูดกี่ล้านรอบแล้วต่อไปอ่ะไม่ต้องเจียนแล้วให้เรียกว่าอะไรทีคอรสอนนึกออกอย่างมี3 ID